มาจอบดู ข้าวนาปรังครับ ข้าวนาปรังเริ่มออกแล้วเขียวอือลืออาละ คุณยายดูอะไร ดูหญ้าเปล่าวะ มันหญ้าหรือเปล่าคุณวะ เป็นซ้อมบึง ผู้เท่ากับ ข้าวนาปรัง ข้าวนาปรังน้ำคลองไม่มา ต้นมะไฟเริ่มตายแล้ว มะไฟกระท้อนค่อย กระท้อนใบร่วงหมดแล้วที่เป็นแดงๆดูดิโอ้ยไม่มีน้ำรด ไม่ปล่อยน้ำคลองมาเลย ดูกระท้อน โอ้กระท้อนกำลังออกดอก ดูกระท้อนดอกออกแล้วเนี่ย ดอกบานใหญ่แล้ว ดอกบานแล้ว ดู กระท้อนถ้าจะได้กินอยู่นะ ทีนี้โอ้โหเต็มเลยอ่ะ ดอกบานเต็มเลยสวยงาม ต้นเดียวก็เสี่ยวได้ ดูข้าวเริ่มเขียวแล้ว ข้าวเริ่มเขียวแล้วนะแม่เจ้า ก็โอเคระดับนี้ไม่ถือว่า ถี่มากไม่ห่างมากเนาะ พอใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้อยู่ไปดูข้างบนดิ ข้างบนได้ไหม มีมะพร้าวด้วยนะมะพร้าว มะพร้าวน้ำกองยังไม่มาเลยตรงนี้ โอ้ดูน้ำ ข้าวมันลงมาเป็นแถวเลย ก็พัดข้าวลงมา พัดข้าวลงมา แปลงบนก็โอเคใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวว่างๆมาตัดหญ้าตรงนี้ มีขาด้วยเนี่ย ขาหน้าไปทำน้ำพริกนะ ถ้าทำน้ำพริก ตรงนู้นจะเป็นคลองคลองนี้น้อย คลองนี้น้อยแต่ก่อนหญ้าเต็มเลยไม่มีใครดูแล ไม่มีใครดูแลนางเลย โอ้ แปลงนู้นเป็นแปลงที่แบบเขาทำก่อนเพื่อน แล้วข้าวเขาก็จะ เขียวงามหมดแล้ว อันนี้พามาดูคลอง คลองส่งน้ำยังไง คลองส่งน้ำ อันนี้หลังจากที่ทำความสะอาดแล้ว เผาขยะ ข้าวงามนะ ก็ปั่นดีอ่ะ โอเคเจอกันคลิปหน้าครับข้าวเขียวแล้วตรงนู้นสวยจัง